ค่อยวิ่งก็ได้
อะไรหนูนะ
ค่าแบบครึ่งก้อนนะ
อืมมันเป็นงั้นแหละ
แปลกเหมือนกัน
มันตกใจ
ยามมันสิ้นใจมันจะไป
ครับครับสวัสดีครับผม
โดนติดเหลืองอีกนะ
ไม่ติดหรอก
ต้องใช้ตกใจเมื่อกี้หลุดเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบเวมซีครับ โอ้ ดูครับ มือสังหารพี่ตาลไปเอามาเมื่อคืน สามสหาย
อ่ะ
โอ้
ตัวไหนมายิงซ้ำอ่ะ
นี่ครับหนู
ตัวนี้ปะ เข้า
คั่วหรือว่าไง
ทอด
เข้าเข้าได้แต่หัวเหลือแต่ตูด
ฮะ
เขารู้ว่าหลากลูกดอกเขารู้
ตูดติด
บ่
ตูดตูดติดลูกดอกอีกสองดอก
เอา เอาไม่ชำแหละเลย
ฮะ
เดี๋ยวพี่รนให้
นี่พี่เรานี่ทำเลย
เอาขี้ออกให้หมด
น่าจะมันเนาะ
อืมเพราะมันตลอดแต่มันอ้วนดี
แต่มันอ้วน
คลันนี่คลันนะ
มันไม่มีอาหารเลยกินแต่ปลานะ
ผมว่าคลันอยู่
ได้โรยข้าวไหมพี่ตา ออกมาเลยอะ
เดินเคาะอีกเดินไปเสียงหนัง ไอ้อามเดินฝั่งหนึ่งวิ่งมาฝั่งหนึ่งไอ้เราเดินไปฝั่งหนึ่งวิ่งไปฝั่งหนึ่ง เดินไป เดินไปแล้วย้อนกลับมานิดเดียวเอง
น่าจะเยอะเด้นี่
ล้างก่อนแล้ว
อืมแค่นี้แหละ
หมดแล้ว
แหละ
จากนี้ได้สามตัวจากนี้ไป ถึงครึ่งทาง
เดินรอบโลกไม่เห็นหนูเลย มาเจอแต่ตรงนี้แหละ
มาเจอตรงใกล้ๆนะ
อืม ตัวสุดท้ายอยู่ตรงข้ามเมื่อกี้นี่ ออกมาชมโลก
สวัสดีชาวโลก อู้พองเลยอ่ะพี่ชู
อันคลายใหญ่ตัวนั้นอ้วนตัวนั้นมัน
มันกินปลาไหมพี่น้ำมันมันก็เยอะ
ไว้ถ้ามีมอเตอร์ไซค์พาไปเลาะดูคลองข้างล่างนะ ไอ้ตรงเขาตัดเอารถเกี่ยวตัด
ดูแลลงล่างไม่คือว่ะ ต้องหา
ใส่น้ำล้างก่อน
สวนมันสวนอะไรขึ้นโคกๆอ่ะ
มันยังไม่
วันนี้เมนูหนู
หนูมันยังไม่หมดที่หากิน
หนูพันห้าครับ
ถ้าหมดเลือดนี่ตามนี่เต็มเลย
<laughs> หนูพันห้าครับนี่ไปซื้อมาด้วยนี่
ตาม
นะ
อืมแต่หนูพันห้า
นี่เน้นตูด
เฮ้ยมันร้องเมื่อกี้ อย่านะเดี๋ยววิ่ง
ถ้าวิ่งเนี่ยผมก็ไม่อยู่แล้วนี่
พี่จะรูปบ่อยพี่ตรงนั้น
จุปิจุปิจุปิ
อืม
ตายแล้ว
แต่ก็ว่าเรือไอ้ต้องพง
ปีหน้านี่แบบสุดยอดเลยนี่ดูคนอันนี้กำลังกิน
อ้วนตุ๊บ
เว้ยตกใจเลยคนคิงสู้เลยล่ะ วู้เลย
อยู่ไม่ถึงปีหน้า ตายก่อนเลย
โอ้ยิงลูกยิงเจอไปนะ
น้ำอะไรพี่
จากอะไรต่ออะไรแล้วเดินติดเปล่า ใส่รองเท้าเดินไม่ได้มันน้ำค้างมันลื่นปื๊ดปื๊ด เสียงดัง ติดเปล่านี่แหละนี่แหละการไอ้นี่แหละ
ก้านใบปาล์มนี่แหละ
เดินตีนเปล่านะ
อืม
โอ้โหร้ายเลยวะ
<laughs> อะไรก็เอาพี่ตาลไม่อยู่หรอก
เหนื่อยเลย เอาไม่อิ่ม
เทน้ำใส่แล้วนะ ต้ม
ต้มหนู เมนูต้มอ่ะ
เหมาะตุ่มกันบ่
นี่แน่น้ำต้มกาแฟ กำลังใส่หนูนี่
ว่าถอด
<laughs>
รสชาติ
เออรสชาติอร่อยเด้กลมกล่อม
อร่อยอร่อย
ได้รสอูมามิ
<laughs> ฮะ
ได้รสอูมามิ
อืม
อร่อยอร่อย ว้านี่สโกมเลยวะ จะรอเวนเลย
กินเลย
วันนี้เป็นแม่ครัวครับจานชูไม่ใช่พ่อครัว
คิดว่าจะยิงไม่ได้ด้วยวะอู้พี่วะ ต้องใช้ต้องไปพ้นกลับด้วยวะ ว้าวมันก็ได้เลย
อืมกูเจอแล้วมันไม่รอดหรอก
<laughs> พี่
วนกันได้หรอก
จิตจิต อี
มันสิคิดจะก็
เงียบเตรียบเลยเนาะ
อืม
เมื่อคืนไม่ได้ลั่นไกลพลาดเลยนะ
โดนหางไงพี่เห็นไหมนี่
โอ้ได้
เกือบแล้ว
ได้ทุกตัวอยู่
ผู้หนึ่งโดดผู้หนึ่งยิงผู้หนึ่งโดดคุก
จันชูไม่เห็นได้ยิงเลย
นอน
โอ้มาอยู่นี่ยังมีอีกเนาะแมลงวันเนาะ
โอ้ย เดินไปจนถึงห้องไมโครคันนู้นอ่ะ
ขันยักษ์เขียวนู่นนะ
อืม
ปอด
นู่นเดินตามคลองไปจนต้นอยู่ขาเลย อย่าปิด
คนเราเนาะคนเรา
คนเราเนาะดูอะ บ่เปื้อนจะเอาให้เปื้อนจะได้อะ คนเราอะ นิสัย
เขากลัวพุงทีร้อนพอไปหลบในต้นไม้
เอาหนูไหมคะ
อืมแต่ชูเอาไม่ได้ค่ะดอไม่แข็ง
หนึ่งไม่ใช่เจอนี้ก่อนนะ
อืมไอคลิปอยู่
ไม่เป็นไร ไม่อยู่
โล
<laughs> ไม่ได้ยินอ่ะ
หลอกมึง
เสียชื่อ
พาเลย หมดมันคือแล้ว
เออทานู้นด้วย ข้างล่าง
รุย
กันชนร้านนั้นก็ยังไม่ตอบโต้รับกลับมาเลย
เออทำไมทำตีใหม่
ฮะ
ทำตีใหม่นะ
บอยนี่บอดี้กันชนหน้า
ร้านไหน
เลยร้านกับผ้า
ร้านอยู่เมือง
โรยด้วย
โรย
นี่ดิ
เบอ
ชนหมาดิบอดี้แตกหมดเลย
บอกแล้วอย่าห้ามออกจากตรงนั้นที่เจ้าที่มันแรง
อืมอีกวันหนึ่งเดียวล่ะ
อ้าววันใจก็คืนไอ้ออกไปด้วยนะตอนเช้ามาเองก็ที่ตอนคืนเองก็ชน
อืมมาตลาดกำลังกลับจากตลาดประมาณตีห้าเลย
ตอนเช้าเองก็
เรื่องชนม้านี่ คิดได้เลยว่าเป็นเรื่องปกติ
ผมไม่หักหลบแล้วจำ มึงไม่ออกเหรอ แล้วมันลุกกันนะลุกมันไปหนีพ้นรถแล้วเด้
หันกลับมาคืน
เออหันกลับมาคืนจับของมันจับ
ว้า
เรียบร้อย
เศษไอ้เนี่ยไอ้
เหมือนกัน
กำลังลงโนนไปพอดีเนาะ
หญ้าเต็มน้ำอ่ะ
รถเท่าแก่รถคอกนี่
กู ตอนจอดเอาเงาใบปาล์มอะ
อืม
ปัด
ไอ้เคมซ่อม
ไอ้ปลากูเปิดกูยก
ปัดออกมาเลย
บ่อยๆไม่ใช่อะไรหรอก
หัวกู ปัดหมดแล้ว
เคมซ่อมแต่
โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ชนม้านี่แหละ